โอ้โห มาต่อเลยครับกับ chapter สอง ไม่ใช่ chapter สอง Battlefield สองครับ น่าไป Battlefield สอง เห็นป่ะ มันเขียนอยู่ Battlefield สอง ไปเลย <coughs> ณ พิกัดที่ สี่สิบสาม y ที่ลบเก้าอ่ะ x สี่สิบสาม y ลบเก้าครับ เราจะไม่สู้คนเดียวอีกต่อไป มาลาเนอร์ แล้วก็พวกของเขาได้เดินทางไป เดินทางไปจัดการปราสาทกับเจ้าหญิงยุกด้า <laughs> Imperial Army กับ Royal Army นะ นี่เราคือ Royal Army ครับ ส่วนอีกฝ่ายคือ Imperial Army เลขสีน้ำเงินสีแดงแล้วกัน สีแดง Imperial สีน้ำเงิน Royal เอาเสร็จแล้วเราก็ต้องไปบุกบ้านเราก่อน The Jaw of Wolf ไม่ใช่สิ Jaw of Wolf ไม่ใช่บ้านมาลาเนอร์ บ้านมาลาเนอร์มันคือเมื่อกี้ เอาก็คือทางผ่านแล้วกัน ไปกันเลย The Jaw of the Wolf สนามรบที่สอง <coughs> ณ สนามรบที่สอง อยู่หลังหินใหญ่ มิลานอพูด So your main fort is at the Orlando Plan Orlando Plan อาจจะเป็นชื่อที่ดินสักอย่าง ชื่อที่ดินนะ สรุปฐานทัพใหญ่ของเธออยู่ที่นั่นใช่ไหม ใช่ <coughs>
ฉันก็พยายามจะกลับไปอยู่ แต่ว่าตอนนี้มันขวางทางเราทำไงดีวะ
โอ้ ถ้างั้น การ์ด การ์ด defenseless defenseless <laughs> You do understand you do stand out I doubt they were for for a minute แป๊บนึงนะเดี๋ยวจัดการให้
โอเคได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้กองทัพช่วย
<laughs> นั่นจะทำให้เร็วขึ้นก็ดีนะ จะได้ไปถึงจอ จะได้ผ่านจอวูไวๆ
จอเดอะวูฟ
มันคืออะไรอ่ะ จริงๆแล้วมันแค่ทางผ่านหรอก มัน มันก็ไม่ค่อยมีใครมาที่นี่มากมายหรอก แต่ว่านะ That why they want expect us to do it มันก็เลยคิดว่าเราต้องมาที่นี่ไง เอ้าเฮ้ย แล้วมันมาได้ไงอ่ะ Behind a big rock มันยังไม่เห็นเราอะ <laughs> Behind a big rock Part of the door ทางไปอะ พุทธาตอนนี้มีพลัง <laughs> พลัง มีพลังบางอย่างเข้ามาทางนี้ ฮะ อะไรนะ ฮะ พวกโจรที่มันอยู่เมื่อวานเนี่ยนะ เอาละ ทำยังไงดีวะ เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมตัวจัดการมาเลย แล้วเดี๋ยวตีว่าจะ forget them ไม่ เราต้องนั่น ต้องอะไรวะ ต้องลืมมันให้ได้ ลืม forget them ไม่ใช่ ยายข้าตีก้นเจ้าอีกรอบแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้แปลผิดอันนะ แปลอันนี้ บางทีมันอาจจะเอาเจ้าหญิงไปเรียกค่าไถ่ก็ได้ โอเค ไม่เป็นไรหรอก เราไม่สน มัน still saw for that time I guess we got to do it เราคงต้องสู้มันแล้ว ก็ถ้างั้น ถ้างั้นอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ ถ้างั้นอะไรอะ โอเค ถ้างั้นเราก็ต้องจัดการมันเลยครับ ไปเลย แล้วนี่ไม่มีอะไรเรียกมากมายแล้วก็ไปแบะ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  โอ้โหไปเลย battlefield ที่สอง สนามรบที่สองครับ หลังหินใหญ่ครับ เฮ้ยบอสไอ้ศัตรูมันเห็นเราแล้วเฮ้ยนั่นมันธง Imperial นี่หว่าถ้างั้นมันก็คงมาที่นี่ก่อนเราดิ
เฮ้ยผู้ชายพวกนั้นมัน กองทัพธรรมดา Regular Army
<laughs>
มันเป็นกองกำลังของบนเควียอีกแล้ว
Mercenary มันคืออะไรอะผมแปลไม่ออกอันเนี้ย <laughs> ที่เราเจอกันเมื่อวานนี่นะโอเคถ้างั้นเรา มันมันคงต้องเรียนรู้อะไรบางอย่างแล้วล่ะไปกันเลย
ฮะ
They are not paid enough to die for Bonquia you see เราจะต้องสู้มันแล้วครับ
โอเคได้นั่นก็เป็นทางผ่านเหรอ
<laughs> มันก็คงเป็นท่อสองทางผ่านแหละแต่ว่าเรายังไงเราต้องผ่านทางนี้เราต้องสู้มันจุดๆเอาหน้ายังไงเราต้องเพื่อสู้เพื่อชนะอยู่แล้วอย่าคิดมากไปกันเลย อ่ะรู้แล้วเลือกการเรียบร้อยแล้ว อันนี้ดาบดาบใช่ปะดาบดิ เนี่ยดาบ เนี่ยดาบ เดี๋ยวดูไงมันเป็นดาบนะลืม มันไม่ได้บอกไว้ออก fencer ไงรูปดาบก็ไม่ขึ้นเอาขึ้นข้างบนนี่มาเห็นละ งั้นเราก็เอายุกดาตบกัน กดตัวด้วย banish ครับ สอนอีกแล้วเราไม่อ่านนะแบบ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  ยุกดาตบก่อนครับ จริงไมเลอร์มันได้เปรียบไมเลอร์มันอยู่ในบ้านมันอยู่เลยมันอยู่ในเวสแลนด์ โอ้โหตบไปแล้วน่ามีเอฟเฟกต์ไง block counter เป็นไงล่ะโอ้ยช้าแล้วครับ <coughs> มันจะมีสองแบบคือ passive อยู่เฉยๆแล้วก็ aggressive ครับ passive ทำให้ ให้อะไรดีวะ ทำให้ระดับไอตัวอักษร ตัวอักษรสัญลักษณ์ข้างล่างเราลดลงมันทำให้อวยสู้ศัตรูได้ยากแต่ถ้ากด aggressive เกรดมันจะลดแต่ว่าตัวอักษรเราจะดีคือเป็นตัว O อย่างเงี้ยมันชนะลบ อ่าฮะเราอยู่บนตัวมาแล้วโอเคเดี๋ยวไม่ใช่ แหละ <coughs> โป๊ะเพิ่มหนึ่งอะ ยุคดาเริ่มต้นเวลหนึ่งเลย อุ้ยสอนหน่อย เออช่างมัน โอ้ยเดินไม่ได้ครับติดช่างมัน อ่ะสอนอีกรอบนึงไม่ต้องไม่ต้องตัวเข้าใจอะเฮ้ยมันกระโดดตบเราแล้ว <coughs> ไม่เชื่อ อือหือ ยังไงดาวเลยดาวสู้รบมาดิดูดาวนะเว้ย ดูดาวแดงเสือกจากสกายฟอร์สใช่ไหมเว้ยสกายฟอร์ส <laughs> โอ้โห กระโดดตบแล้วมันแพ้เองเป็นไงล่ะเจอความเทพของมิลานอยัง โอ้มิลานอเท่ <laughs> เออเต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  steal ครับ steal เดินไปเลยมิลานอเดี๋ยวด้าไปเข้าบ้านซะ จุดจุด เฮ้ยนี่มัน
ที่นี่มันดูไม่ค่อยปลอดภัยเลยแบบ
<coughs> ฉันไม่คิดว่าฉันจะเข้าไป เอาอะไรทำไมทำไมยูด้าไม่เข้าอ่ะแต่ต้องลากไมเลอร์มาเข้าแทนซะละ จริงขวานแพ้ดาบนะแต่อันนี้ขวานชนะดาบเพราะว่าเรามีบ้านครับ เฮ้อเฮ้อ โอ้โหเราไปสองไม่เท่าไหร่หรอกไปเลยครับ steal steal เห็นพลังของจิ้งจอกหัวขาวยัง จิ้งจอกหัวขาว เดี๋ยวความเร็วมั้งเลย บึ้มอีกตัวหนึ่ง โอเคเหนือไม้ enter เอาป๊อตอีกทำไมทำอย่างนี้วะเป็นไง ไม่เข้าไปเลยได้ได้ได้มั้ง Who the hell are you เฮ้ยอตีฟเดนหรืออตีฟเดนเฮ้ยมิลานอ The Silver Wolf มาได้ยังไงวะ ทางนั้นฉันได้คิดว่าฉันคงจะทำลายข้าวของแล้วเอานี่ไปแล้วกัน ได้เฟลอมาเฟลอมันคือสักอย่างนึงอะ โอเคพอใจละ save turn อันนี้เราไม่ตบครับเพราะเรามีการ์ดเยอะ จริงก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอก เราใช้การ์ดที่เราใช้บ่อยอะอย่างมันจะได้เพิ่มพลังไวๆ โอ้ย ไม่อยากตบเดี๋ยวก่อน ต้องให้ยูด้าไปอัพไปเยอะด้านนี้ เอายูด้าตบไปนี่กันโอ้ยชนะ O กับ O ดาวกับ X เลยคือ O มีจุดตรงกลางอะมันจะชนะขาดก็เลยไปตบเลยโอ้ยเอาทำไมเรื่องมันไม่ลดเลยวะ น่ะคือการเคาน์เตอร์ทำไม นี่ขนาดกดกด passive เนี่ยมันยังชนะอยู่เลยอะแม่เราเทพไปเลยใช่ไหม นึกถึงปราสาทที่เอ็มเพรียลมันจัดการไว้ยุก้า เจ้าจะมีพลังในการฟันห้าฟันศัตรู แหละ โอ้ยโดนตบแล้วครับไม่เป็นไรอะ เออลบไปสองมันอันนี้มันอันนี้มันไม่ใช่เคาน์เตอร์ไงครับมันเลยกาดไม่ได้เดี๋ยวช้าก่อนแล้วกัน ไปเลย ไงแพ้กรรม ต้องให้ยูดาสู้เราจะไม่ยอมแพ้เราต้องให้ยูดาไปอัพ You're already holding yourself prisoner ผู้หญิงทำร้ายตัวเองอยู่แล้ว <laughs> ตัวเองทำร้ายตัวเอง You want to treat you so bad will be boy กรรม I fight until I can no longer hold this sword. Jesus, a real tomboy on our hand. Tomboy. <laughs> Tomboy. ข้าจะทนไม่ไหวแล้วนะ งั้นคราวนี้ต้องยูด้ากระโดดตบกัน ตบจุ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 บหายแล้ว no เราชนะอุ้ย อ๋อมีของอ่ะอ๋อไม่ใช่นี่มา Come on show you the fight finally a rematch ไม่ไม่สู้อ่ะ <coughs> ชิบหายแล้วแพ้แน่นอน อุ้ยเจ็บ ไม่ไหวแล้วถ้ายุก้าคุณถ้าเธอสู้ไม่ได้ฉันจะสู้เอง เออไปไกลเลยตบ เอ้ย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  อ่าอิสกิมิชชันนารีได้ถูก ได้ถูกอะไรดีวะได้ถูกถูกถูกดันถูกดันให้กลับไป ไม่ทำไมโจรธรรมดาเก่งชิบหายเลย แกมันอยากแกอยากสู้อีกเหรอ อ่ะฉันจะจำนี่ไว้ไอ้บ้าฉันจะจำนี่ไว้ว่า <coughs> รอไปเถอะ <coughs> ถอยครับโจ โอเคถ้างั้นตอนนี้เราคงต้องรีบไปข้างหน้าแล้วรีบไปข้างหน้า โอเคโอเค แล้วแล้ว assassin บังเกิดไม่ใช่ assassin บังเกิดนั่นไอกองทัพนากองทัพม้า เฮ้ยอิ อิสกิมันทิ้งฐานทัพตัวเองแล้ววะนี่ฮะ แม่งโดดงานนี่ว่ะ เอ้ยหรือว่ามันถูกพวกโจรจัดการวะ ฮะบ้าแล้ว missionary missionary ถูกจัดการฉันไม่น่าเชื่อใจแกเลยอะ ถ้าอย่างนั้นฉันก็คงคิด งั้นมันหมายความว่า มันคงต้องให้ลีออนแบล็กไนท์นี่แหละมันจัดการแล้ว ต้องให้มือมือลีออนเขาสกปรกหน่อยนะครับ โอ้โหมันสกปรกจริงเลยพวกมาอีกอ่าห้าตัว Surprise Attack การโจมตีที่ตกใจทุเรศนะแม่งแล้วเรียกอะไรนะ อืมบุกโจมซุ่มโจมตีอะ As a big group จริงอันนี้ไม่ซุ่มบอกซุ่มนม butcher มันเรียก butcher หรือ butcher วะ ชิบหายแล้วเจเนอรัลลีออนนี่หว่า
จะรอดยอนด้วยไม่ได้รอทำไงดีนี่มัน Imperial Knight ใช่นะ
นี่มันแย่มากเลยเพราะมันมีเยอะชิบหาย
ถ้างั้นเราทำไงดี
ก็อยู่แค่นั้นนะก็ไปเลยจอดูบุ๊บเช็คพอยต์ โอเคถ้างั้นทุกคนไปที่จอดูบุ๊บดูนี่ จริงมันเดินก้าวมันเดินตบผมถึงนะแต่ว่ามันมันไม่ทำไงมันมันไม่ฉลาดไงมันเดินทีละตัวมันกลัวตาย จริงเราจะถามว่าผมชนะพวกมันถ้าถามว่าเราชนะพวกมันไหมนะอาจจะชนะแล้วมั้งเดือนนึง เดือนนึงนะ อาจจะชนะมันก็ได้มั้งมันเวลห้าแต่เราเวลเวลสามเงี้ยมันไม่น่ามันไม่น่าชนะไงมันเสียเปรียบอยู่เอ้ย ชนะว่ะ <laughs> ชนะว่ะ เอาจริงๆเราชนะเพราะเรามีบวกด้วย เดี๋ยวผมขอไม่สู้แล้วกัน เอ้ยเดี๋ยวสู้สักตาดีขอสักตาหนึ่งก่อนอยากลองไม่เคยลอง You made it. Yeah, I think so. เราจะลองดูครับว่าเราจะได้มันตบแม่งเลยจริงๆเราชนะนะอันนี้เพราะว่าขวานแม่งชนะหอกแถมเราบนพื้นที่เยอะด้วยเราต้องชนะมันนะ ชนะจริงดิ You pay for that แต่ยูก้าสู้ไม่ได้เพราะหอกมันแพ้หอกมันชนะดาบขาดลอยเลย มันที่ขวานชนะหอกขาดลอยนี่แหละ ชิบหายแล้วแม่งเฮ้ยแม่งเกียร์นี่ว่ะเออโอ้โหเจ็บหนักเลยคอยดูโอ้โห เฮ้ยแม่งเกียร์นี่ว่ะแม่งบังคับมันบังคับแพ้อะจริงๆเราชนะ อะไรวะชิบหายแล้วเลือดเลือดตูไม่เหลือแล้วเนี่ยเหลือหนึ่งเนี่ยสี่สี่ต่อหนึ่งเนี่ย อย่าเพิ่งตายมิลานอ เหลือเลือดเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็มีกำลังใจสู้ครับ กลับบ้านเลยมิลานอเออ ชิบหายไปเสียเลือดพวกมันทำไมวะ ไม่เป็นไรฮะ เรา เราต้องเดินตามรอยตัวเองเราจะมีเราจะมีรีเกมนะครับ เฮ้ย
มิลานโน่นายกลับมาแล้ว ฮะ นั่นอะไรอ่ะ
ตูม รู้สึกจะระเบิดนะ แล้วก็ทางก็ขาดไปเลย พังไปเลย collapse ถล่มทลาย ฮ่าฮ่านั่นแหละสิ่งที่ควรทำ ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว เฮ้ย ไม่จริง what did the เออ มันไปไหน ละลีออน ทางได้ถูกทำลายแล้วล่ะ แย่จัง นี่เราก็ตามมาไม่ได้แล้ว จะเป็นไปไม่ได้ ไอ้พวก ไอ้พวก ไอ้พวกโจรสด <laughs> โจรสด <laughs> พวกโจรสด ได้การ์ดใหม่แล้ว อันนี้ชื่อบิชชี่คลายครับ ไอ้พวกโจรสด ชอบแม่งโจรสด close jaw จอที่ถูกปิดแล้วอ่าฮะมันนั่นคือปิดหนึ่งใช่ไหมไม่ใช่อ่ะ เกือบไปแล้วไหมล่ะฮะ เฮ้ย
ผู้หญิงคนเมื่อกี้เป็นพวกกิฟฟอนนี่หว่า ทำไมต้องมาเชื่อทำไมเธอถึงมาอยู่ในมือนาย
อยู่ไม่ดื้อนายอ๋อทำไมอ่ะ ก็ เย่ทำไมอ่ะ งั้นเอาเถอะนารีบๆไปหากองทัพเธอได้แล้ว
เอาโอเคแย่ไปกันเลย
จบแล้วครับกับ chapter ที่สองอ่ะ เล่นผ่านเลือดผมจะหายหมดเลย แม่ดูเลือดสิเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ย โอ้ย ไม่น่าไปเล่นเลย โอเค เดี๋ยวไปต่อ part หน้านะครับ Battlefield ที่สาม สวัสดี